สวัสดีค่ะ เซลล์ต้นอ้อโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ้อจะมาแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นนะคะของมอเตอร์โชว์นะคะ แล้วก็พามาชมนะคะรถ 4 ประตูที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะจะเป็น 4 ประตู 2.4 มิตรนะคะ เกียร์ออโต้นะคะถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 956,000 นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ จะถูกลงกว่านี้นะคะ อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 96,000 บาทนะคะ ต่างกัน 50,000 บาทนะคะ ต่างกันที่ระบบเกียร์ออโต้กับเกียร์แมนนวลนะคะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะคะ คันนี้นะคะลูกค้ารับเป็นดอกเบี้ย 0% นะคะ ผ่อนสูงสุด 60 งวดนะคะ และลูกค้ายังได้อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ จากทางโชว์รูมของอ้อนะคะ ก็คือแต่งให้ตามนี้เลยนะคะ หรือลูกค้าบางท่านนะคะ ก็เลือกรับเป็นในส่วนของ roll bar นะคะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะแจ้งกับทางอ้อได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการแต่งเป็นแบบไหนนะคะ ต้องการเงื่อนไขแบบไหน ก็สามารถเข้ามาคุยละเอียดกันได้นะคะ อ้อประจำอยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะคะ หรือลูกค้าสามารถโทรเข้ามาหาอ้อได้นะคะ เบอร์ 092-262-4262 นะคะ อ้อยินดีให้คำปรึกษานะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้อ้อฝากโปรโมชั่นของมอเตอร์โชว์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงลูกค้าก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ